สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องพลายเมษาแม่พลอยนะคะ นี่ค่ะ ก็ มาอยู่กับน้องเมษานะคะวันนี้ มาเล่นกับน้อง ไหนคะเมษาสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับหรือยังเนี่ย เดี๋ยวสวัสดีครับก่อน เดินไปไหน จะเดินไปหาลุงทองคำเหรอคะ ฮะ หันหน้ามานี่เมษาครับ หันหน้ามานี่แล้ว พี่มองไม่เห็นหน้าเลยนี่เร็ว หันหน้ามานี่หน่อย แล้วเมษาครับ
มาแล้ว ยังไม่ไปได้
กิน นี่พี่แป้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ยายกับแป้งไปไหนอ่ะ
อืมอืม ดันเมษาไว้ โอ้โอ้เออ หางทำไมแกว่งแรงจังเลย ไงน้องอ้วน <laughs> น้องหมูตอน
ต้องเทศมหาชาติ เทศกันนี่แพงมาก
เฮ้ย โอ้ยเมษาเวียนหัวแล้วครับพี่แป้งจะหยุดวิ่งได้อย่างเนี้ย
ระวังมันจะกระแทกหนูแบบเมื่อวานนี้อีกนะอย่าไปวิ่งใกล้รั้ว
มือเห็นนะท้องมันใส่
นี่แล้วนี่แล้ว ฮ่าพี่แป้งหนีแล้ว ไม่มีเพื่อนเล่นแล้วพี่แป้งหนีแล้ว ว่าไงครับเมษา ว่ายังไงครับฮะ ฮะคุณชายสุดหล่อว่าไงครับ งอน งอนแล้วไม่มีใครเล่นกับผม
นี่ ฮะ
อืมเอ๊มีฟันหรือยัง ฟันเกิดกี่ซี่แล้วน่ะ
เมื่อคืนนี้มันนอน
นะ
ห้าทุ่มมันไม่อาบอ่ะแต่
หน้าขาว
เออ ไล่มันอาบน้ำกันตื่นสามโมง
กู
เอาแก๊สมาด้วยใช่ไหม
โอ้ยเมษาหนูจะเดินไปไหนเนี่ยพี่เดินไม่ทันแล้วนะเนี่ย
ถ้าเขาไม่ไม่เอามาต้องบอกเขาจะขุนเอาไว้เลยด้วย
อ่ะอ่ะ ชน
ก็ต้องไปแบกของ
ระวังชนเสา
นี่เขาจะมา
เอาเสานี้ไว้ข้างในคอก
แม่
<laughs> ยิ้มสดใส
เปื้อนหมดแล้ว ใช่เป็นทำไง
โอ้ เออ
ถ้ามีตอนเย็นต้องเอาของไปที่หมู่บ้านเอาไว้นะตอนเย็น
หนุ่มน้อยขี้ดื้อนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจตะกรุดน้องเมษาหรือรกน้องเมษานะคะติดต่อได้ที่แม่สาวนะคะ
ส่งตอนเย็นนักเรียนเสร็จแล้ว
อืมพี่แป้งแกล้งแล้วโอ้ย พี่แป้งทำผมทำไมอ่ะ <laughs> ว่า พี่แป้งแกล้งแล้วไม่ได้เล่นเลย
เดินทางโคตรเยอะเลย
อืมอืม
ต้องบอกก็ต้องส่งนักเรียนให้เปิดเทอม ถ้าเปิดเทอมมาก็พรุ่งนี้ครูก็จะทำอะไร ครูก็ไม่ให้ไปแล้วครูก็ยัง
เมษา
แต่ไม่แรกก็ยังไม่อยากมาเลย
ว่าไงครับเมษา
ของควรแป้งไม่ต้องห่อข้าวนะโรงเรียนเขาไม่ให้กินหมด ถ้วยช้อนอะไรเขามีให้หมดแก้วเขาก็ซื้อให้ไม่ต้องซื้อ ข้าวก็ไม่ต้องหุง
มานี่เอาอะไรน่ะน่ะ
ข้าวมีให้ที่โรงเรียน เมื่อโรงเรียนที่กลับมา
<laughs> พี่แป้งดึงขาน้อง อืม ดึงไว้ดึงไว้อือ
แอมก็ไป
อือ
ตัววันนี้แหละที่แรกแหละมาที่
รุนแรงจังเลยนะคะเนี่ย
มาไม่ได้เขาไปมอบตัวสึกกลับมาเขาก็จะ ไปตัดหญ้า ไปมอบตัววันนี้แหละ
<laughs>
เพราะว่าอย่างนั้นบอกลูกให้ไปทำรั้วให้กับพวกหมู
ดูหางแกว่งนะคะ
เพราะว่าเอ้าภาษาไม่อยู่จะทำได้บอกเขาว่า นี่เขาจะรู้เรื่องไหมเพราะว่าเดี๋ยวทำไปแล้วเดี๋ยวจะหาว่ามันไม่ถูก
อือ อือ <laughs> เมษาครับมานี่เร็ว
ป้าเขาบอกบอกว่า ทำแบบคอก
มานี่เร
โอ้ทำแค่นั้นพอไปทำ
็ว
แต่มันทำ
อะไรใหญ่สูง ใช่ อยู่ก็ต้องกับกอง
ขนาดกองฟาง
อือ
คอกมันอย่างนี้เราก็เอาฟางอ้อมมันไว้
อือ ไปแล้ว
ข้างล่าง
พี่แป้งไม่เข้ามาเล่นกับผมไปแล้ว
น้อยจะแตกไม่หมด พอดีเลยเสร็จพอดีทำเสร็จแล้วอ่ะ ย่างหมู
มานี่เร็ว อือยกขาอือ
อ๋อน้องแป้ง
<laughs>
เจ้าเสื้อแขนยาวให้สองตัวนี่มันมันไม่ใช่สีเดียวกันนะ แต่มันจะเป็นแขนยาวเหมือนกันเลย สีขาวกับสีเหลือง ใส่มันก็เป็นแพ็คคู่ได้อย่างนี้นะ ขาวกับเหลือง
อืม
มีแค่นั้นแหละเวลาไปไหนมาไหนมันจะได้ไม่ต้อง จ่ายค่าไหมเข้าไปหมดแล้วเจ็ดพันแปดพันแล้วนะ
เหงา ไม่มีใครเออเออเออ <laughs> ดึงมือพี่แพงนะ
เออ
อ่ะอ่ะเออดึงไม่ไป ขาน้อยๆนี่ จะหาเรื่องเขาเหรอ เมษาหันหน้ามาให้กล้องหน่อย
แล้วก็นี่ไปมาให้รับผิดชอบแล้วเวลาได้ได้ทุกคนแหละตอนมันอยู่
อืออืออือ <laughs>
ไอ้พวกกินแล้วสะบัดตูดนี้นี่ไม่ละเกียดจริงๆ
ดู จะดึงไปให้ได้เลย น้องแรงเยอะไหมคะ
มัน
ดู
แก่
ขาเขา อยู่ไม่เป็น
บอกว่า
อยู่ไม่เป็นที่เลย
เป็นไงป้าออกมาเลยจะให้ป้าเขาซื้อมาให้มันสองตัว
อืม อืม
มันไม่ใช่สีเดียวกันนะมันแบบเดียวกัน
<laughs>
สีเหลืองกับสีขาว
อือ
แขนยาวเหมือนกันเลยนะใส่
ดึงดึง ดึง
แบบเหมือนกัน
<laughs> ดื้อก็ดื้อจริงๆเลยนะเนี่ยเมษา
จะเอาจะเอาเราก็
<laughs> ฟาดหาง อุ้ยนั่นนั่นเห็บนั่น
แต่มันใส่เสื้อตัวนี้เช้า เคย
<laughs> ไม่ใช่เห็ดนะเหา
เกินนะไม่เคยเห็นใครใส่
น้องปอพูดผิดนะคะขอ
เออมันเป็นอะไรเลย
อภัย โทษทีนะคะ
สวยเกินก็เลยเป็นอายกูไปถอดทิ้งเลย
อืม อืออือโยกโยกโยกอ่ะเต้นเต้นเต้น
อะไรไม่รู้
ฮึ
แต่เป็นเสือมาห้องก็ใส่ผ้าผ้าใส่เสือมาห้อง
อ่ะเต้นเต้นเต้น
เข้าไปเอาเสือ เสื้อมาห้องก็มีใหญ่
น้อยขี้ดื้อนะคะ ประจำหมู่บ้าน คุณชายเมษา
ไปหายามาใส่ให้พี่พลอย สมุนไพร หมอเอาไอ้นี่ยาฆ่าเหามาให้ป้าใส่ไอ้นี่
อืม อืมเมษาหมันเขี้ยวพี่แป้งนะ พี่แป้งมาเล่นกับผมเลย
เมื่อคืนเห็นไหม
เขามาเล่นกับผมหน่อย
ลมวีวีไม่รู้ลมหาอะไรอย่างไร
ครับ มีเสียงด้วย
มีเสียงไหมครับเมษา
เสียงหน่อยขอเสียงหน่อยโอ้ยอย่าเตะ
เสียงหน่อยแล้วอู้อู้อู้ อู้
ใส่ไม่ดีนะ
ทำไมขาเดี๋ยวนี้มันเริ่ม
ลงไป
เราข้าวอ่ะ
ทำไมขาหนูอยู่ไม่เป็นสุขเลย
เขาก็เป็นการแก่ไกล
อืม
โอ้ยังสะอาดไปเหรอ
จริงไหม
อันนี้นะถ้ามันไม่สะอาดมันเลือดไปเลย
นี่ค่ะ อ้าเด็กชายเมษา เด็กชายเนวินนะคะ <laughs> เนวินเนวิน
จากน้อยแมวออกมา เดี๋ยวจะพี่หายายออกมาเนาะ
<laughs> นะคะ ถ้า เอฟ ซี สนท่านใดสนเฮ้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ
ทำไมถือกล้องสายขนาดนั้น เดี๋ยวแม่แม่